สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และ Instagram นะครับ ไม่มีโซเชียลแคมแล้วก็ไม่พูดอะไรให้มันเสียเวลาเลย ก็ <coughs> มีคน inbox มาถามว่าพี่จ๊อบ ควบคุมอาหารยังไง กินอาหารยังไง กินเวย์ยังไงต่างๆมามากมายครับผมก็บอกว่าเรื่องควบคุมอาหารนี้ ขอบอกเลยว่าไม่ควบคุมเลย อยากกินอะไรกินไปเต็มที่ เพราะคิดว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ขอให้มีความสุขกับการกินเถอะ เพราะว่าอาหารต่างๆมากมายของเรา มันน่ากินเสียเหลือเกิน เกินที่จะห้ามใจได้ แต่ว่าถ้าเรากินอย่างอร่อยแล้ว เราต้องอย่าลืมนะครับผมว่ามันจะตามมาด้วยแฟตนะครับผม ซึ่งเป็นที่มาของความอ้วนของเรานี่เอง ดังนั้นเราจึงมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ที่เพื่อนผมแนะนำนะครับผม ซึ่งพี่ชิติคำพรเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย และก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วย ก็กินง่ายๆครับผมแค่ฉีกซองเหมือนขนมเลย แล้วก็เทเข้าปาก รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยจริงๆ แซ่บ ถ้าเพื่อนๆกินนี่มันเหมือนแบบเฮ้ยเรากินขนมมากินแค่วันละซองเท่านั้นอะมัน work มากๆ ถามว่าไอ้ตัวเนี้ย ในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มันมีสารสกัดที่สำคัญสำคัญต่อร่างกายทั้งหมด 10 ชนิดเลยนะครับผม ซึ่งสารสกัดนี้ครับผมหลักๆแล้วเดี๋ยวผมพูดแค่ 4 ชนิดนะครับผม เพราะว่า หลักๆ 4 ชนิดเนี้ยมันจะมีผลเกิดการกระชับสัดส่วนนะครับผม แล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยครับผม <coughs> มาเริ่มกันเลยนะครับผม สารสกัดตัวแรกนี่คือ Raspberry Ketone นะครับ Raspberry Ketone มันจะช่วยในการลดไขมันตรงใต้ท้องแขนนะครับผม แล้วก็ไขมันตามหน้าท้อง แล้วก็ต้นขาด้วยครับผม แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับผม ตัวที่2ของเราคือสารสกัดจากมะม่วงแอฟริกา ถามว่ามะม่วงแอฟริกาคืออะไร มันจะเป็นช่วยในการส่งเสริมระบบเมตาบอลิซึมในร่างกาย ก็คือทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น เพราะตอนเด็กๆนี่คือทุกคนอาจจะมีการเผาผลาญไขมันได้อย่าง work perfect ใช่ไหมพออายุเพิ่มขึ้นทำให้ระบบการเผาผลาญไขมันนี่คือมันลดลงเป็นธรรมดาครับผม ตัวที่3เลยครับผม สารสกัดจากคอลลาเจนจากปลาแซลมอนนะครับผม ตัวนี้ครับผม นอกจากที่จะช่วยในกระชับสัดส่วนแล้วนะครับผม มันยังทำให้ผิวหน้าเราเต่งตึงขึ้นนะครับผม ไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่โทรมด้วยนะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับ สารสกัดจากต้นกระบองเพชรครับ ตัวนี้นี่ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรารู้สึก ลดความหิวความอยากอาหารนะครับผม แล้วก็กินไปปุ๊บเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราค่อนข้างที่จะ เอ้ย เราอิ่มแล้วอะแต่ว่าแนะนำว่าให้กินคู่กับอาหารเหมือนปกติก็คือกินครบ5หมู่เพื่อจะไม่ให้ร่างกายเราขาดสารอาหารนะครับผม ถ้ากินตัวนี้ไปแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่ work มากๆเลยครับผม ก็คือลองกินดูนะครับผม แนะนำอีกที Sye S นะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบายเอ้ย โชว์หุ่นก่อน ถามว่ากินก่อนกินนี่คือน้ำหนักก็มีช่วงหนึ่งที่แบบโอ้โห แก้มตอมแก้มแบบพองมากก็คือแบบกินปุ๊บรู้สึกแบบเห็นได้ชัดอะว่าแบบหน้ามันแบบเรียวขึ้นอะ เฮ้ย น้ำหนักลดลงด้วยจ้า จาก 72 กิโลกรัม ตอนนี้ 69 กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าไขมันมันลดลงด้วยเห็นไหม มัน perfect จริงๆ กินแค่1อาทิตย์เท่านั้นเนี่ย เห็นผลแล้วอะ <laughs> โอเค ไปแล้วนะครับ